ข้างๆเฮือนเจ้านี่บ่
โดยหลักเขาจุดเลยนะ
อ๋อ
อืม
อักจุด
เอาจุดแต่เก่าหลัก
โอ้แต่นี่เนาะ
โดย
แต่ไม่นี่ไปหาพี่
โดย
เลี้ยงไว้ผู้
โดย
ฮอดแดนเจ้าเนาะสิบ สิบเอ็ด สองสามสี่ สิบห้าสิบหก เจ็ด แปด สิบเก้า เศร้า ระดับระดับเศร้าเมตร
ยังบ่ได้สุดคือกันเฮาทำเมียเฮาก่อน
ยังบนสุด ถามลูกถามเมียถามครอบถามครัวก่อนเนาะ
เออทำพอเฮาก่อน
ถามพ่อก่อนเนาะแต่ว่ามา
เออ
เออขายดินเลยซื้อรถจักรคันหนึง
บ่มีรถไปไง
อ่า
จำเป็น
เด้อเด้อ
นี่เฮาขายนี่เฮาจะเฮ็ดเฮือนเฮือนเฮาก็ยังบ่แล้วนั่นเฮาก็ขาย
อืมอ่าก็เลยจะได้เงินเนี่ยไปเฮ็ดเฮือน
เออโดย เฮือนก็ยังบ่แล้วกัน
อืม โดย
ประตูก็ยังว่าโอ้ยลายนะ
คือเป็นได้คือกัน
เป็นได้บาท
อ่า อืมยังกันนะ
ยังนะ
ยังนะ
ไปเบิ่งแม่
ระวังไว้ระวังไว้ยังกันนะ
มีมึงมี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เล่นเล่นเล่น
เกือบหลุดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังยัง ยัง อ๋อพี่น้องเพิ่นกำลังวาง ไม้วางตอกอยู่เนาะ โอ้สบายดีสบายดี
เพิ่นอยากขายดิน
ฮะ
สบายดี เพิ่นอยากขายดิน
เพิ่นจะขายดิน
โดย
เพิ่นจะขายช่วงไหน
ข้อยก็บ่ฮู้
ฮะ
ข้อยก็บ่ฮู้
บ่ฮู้
อืมอันนั้นบ่เจ้าของดินเพิ่นน่ะ
เป๊ะมัน
โดย
โดย
กรอเราอันใหญ่
อืม
เป๊ะมาตะไนเป๊ะเจ้ามาเคมาใหญ่ก็เอาตึ๊บตะปืน
เพิ่นอยากขายส่ำใดส่ำใด
อืมยังบ่ฮู้ซ้ำเนาะ
โดยข้อยก็บ่ฮู้
โดย
สบายดีตู้
โดยโดย
อ่าบ่อนนี่บ่เพิ่นสิขายน่ะ
โดย
โดย
ถ้าว่าเพิ่นมีเงินซื้อน่ะ <laughs> เออถ้าว่าสิแบ่งขายแบ่งอยู่นี่เนาะ
โดย
เออแต่นี่หาไสบัดนี่ ฮอดพุ่นบ่
เนาะเกียร์ใหญ่เราพอปืน
อืม
งานเกียร์ใหญ่เราเกิด เอ๊ะแค่ไหนก็วางข้างในจุดวางคือในติ
Em em chú anh là được thì
อืม
ไอ้ละป้อง
ใช่
จิตให้จิดาวทาน
ตาเปไม่กี่ปันในเมื่อกี่ในล่ะอ๋อโจ้
อืม
มันจัดมา
อืม
Anh này cái đáng là đột anh này cái nhẹ bàn này
ดู
อืม
ไหนมาบาเปเปเจ้า
ờ
เพิ่นกำลังเอาไม้มาวัดวางบ่อนสิขายเนาะ
ฝ่าย พอดาว
ờ
อืม ขายราคาเท่าไหร่บัดนี่ แต่ว่าสิให้ขายในบ่อนนี้เนาะ
rồi
เพิ่นจะขาย
แต่นี่ลงไปพุ่นบ่
ờ thế này phải lục không đã hai cái
แถวๆข้างๆเฮือนเจ้านี่บ่
rồi lắcเขาจุดเลยนะ
อ๋อ
อืม
อักจุด
ปักลักเตอลมมันเนี่ย
เอาจุดแต่เก่าหลัก
โอ้แต่นี่เนาะ
โดย
แต่ไม่นี่ไปหาพี่
โดย
เลี้ยงไว้ผู้
โดย
ฮอดแดนเจ้าเนาะ
โดย
แล้วก็ตอนนี้ลงไปพุ่นเนาะอ้ายเนาะ
โดย
ใส่ท่อนำนี่
อืม
อันนี้ชาก
อืม
เอ็ดเอ็ดเรื่อง
ยังยังพอตู้จะจะจะเอาท่อละลงน้ำอีกหนึ่ง
อืม
นั่นเขาวางไว้ วางไว้ยาอุดมันนะ
อ้าว
อยากพอว่าลงน้ำมันที่ทั้งคน
เอออ๋อท่อน้ำประปาน่ะบ่
เออนี่
โดย
เอออย่ามันถือ
แม่แม่ พอตู้นั้นเขาจะใช้น้ำ
ก็เลยแบ่งดินไปให้ประตูเที่ยวทางนั้นเนาะ
เออเออ
เออ เพื่อไว้ก่อนเนาะ แมนแมนแมน อืม ประมาณจักแมตรเนาะไปติดตามดูสิ
จับไป
หนึ่งสอง
นั่น
ฮอดพี่บ่
เออพี่ก็ไปพุ่นเลย
โอ้กว้างเติบเนาะ
เออกวางแล้ว
โอ้ แต่นี่หาเฮือนประตูอยู่พี่น้องเลย สมมาเออสาวไว้เลยฮึบ โอ้คัก
โดย
แข็งแห้ง
เต้นายทอหลจงมือทอบันไหน
คือ
เอออันที่ใช้ที่ละเอียดเกี่ยวตรงนั้น
อืม อืม
เอออันตาเบอร์
อืม สัมประมาณจักแมตรเด้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวผมสิลองย่างเบิ่งเด้อ
โดย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า ประมาณสิบห้าเมตร ทีนี้ลงไปเนาะ บัดนี้แต่พี่ทางลวงยาวบัดนี้ลงกว้างเนาะไอ้ลงยาว
เอ๊ะนั่นนะ
กว้างทางนี้เนาะ
โดย
พี่กว้างพี่ทางนี้ยาว เดี๋ยวลองเบิ่งก่อนพี่น้อย หนึ่งสอง สามสี่ห้า หกเจ็ดแปด เก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า เศร้า ระดับระดับเศร้าเมตร อ่าเอาสบายดีทางพ่อน้องมาน้องยาย
สบายดี จะตาคำเลย
อืม ประมาณสิบห้าคูณเศร้าพี่น้องเอ้ย เฮือนหลังนี่เฮ้ยว่าเป็นเฮือนหลังนี่ดินตอนนี่เนาะ
โดย
อ่า แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิขายเท่าใดบ่
จากแล้วเฮาบ่บ่ถามเฮาก็เลยว่าเมื่อหากินนี่
อ่า
บ่ถามเจ้า
แต่ว่าถ้าว่าสิซื้อเนาะถ้าว่าถ้าว่ามีเงินซื้อเนาะ ถ้าว่าสิขอดินเพิ่นก็ซื้อเพิ่นสิขายอยู่นี้เนาะ
โดย
โดย
ถ้าว่าอ่าเป็นไปได้เนาะ
โดย
แต่ว่าตอนนี้ทางเราก็ยังบ่มีงบประมาณพี่น้องเนาะแต่ว่าก็ ทางลุงจันทร์เพิ่นมี ห้าพัน บาทเนาะแม่นบ่
โดย
ทางบ่าวจันทร์เพิ่นมาแจ้งหยังเจ้า
โดย
โดย
มาแจ้งไว้ใด
แจ้งว่าซื้อดินให้เรา
อืม แจ้งงบซื้อดินแต่ว่า
โดย
โดย
ยังงบยังบ่พอ
โดย
โดย
อ่ามีแต่มี ห้าพัน บาทนี่ถ้าว่าเพิ่นขายได้ก็ซื้อได้
โดย
โดย
<laughs> เนาะ
โดย
ห้าพันบาทนี่ก็ประมาณ
โดย
อ่าจักล้านสามล้านพี่น้องเอ้ย เนาะแต่ว่าดินตอนนี้นี่บ่ฮู้ว่าสิขายเท่าใด
โดย
ของประตูนี่เท่าใดก็ขายเพิ่นขายตอนนั้น
เขาลืม
แต่เนาะเขาก็ลืมละ
สิบห้าล้าน
สิบห้าล้านบ่
โดย
นี่นะ
โดย
เอ่อประมาณสิบห้าล้าน เอ่อ อาวุธกับจือคือกันพี่น้องเอ้ย อืม เจ้าของเพิ่นบ่ซีน่ะ
เออมัน
โดย
โดย
แหละ
โอ้ไปถามมันก่อนเนาะ
โดย
โดย
ไปถามมันก่อนเด้อ โอ้ยย่างประมันอยากเสียวเด้ประตูบ่ได้วางระเบิดไว้ติ เจ้าบ่ได้วางระเบิดไว้บ่
บ่บ่
ลูกสาวเจ้าบ่ได้วางบ่ลูกชายเจ้า <laughs> ไปพี่น้องเอ้ย
Lemak dari.
สบายดีอ้าย อ้ายบ่เจ้าของดินน่ะ โอ้ สัมประมาณเท่านี้น่ะอ้ายสิขายประมาณเท่าไหร่อ้าย
บ่เฮาก็ยังบ่ได้สุดคือกันเฮาทำเมียเฮาก่อน
ยังบ่สุด ถามลูกถามเมียถามครอบถามครัวก่อนเนาะ
เออทำพอเฮาก่อน
ถามพ่อก่อนเนาะแต่ว่ามา
เออ
อ่ามามาไปก่อนว่าสิขายประมาณนี้
เออสำนี้แล้ว
สำนี้สิแบ่งให้ได้เนาะ
เออเออ
อ่าถ้าสิหลายกว่านี้ก็บ่ได้เนาะ
เออ
อ่า
ทำสำนี้แล้วเฮาลายแล้วโอ้ยสำนี้แหละ
โอ้ยไอ้กับเรา
โอ้ทำนี่ปลูกเครือนได้สองหลังพอได้พี่น้องเอ้ย
เออ
อ่าสองหลังเฮือนได้ใช้เฮือนประตูอ่าเจ็ดปีนี่
หายลายแล้ว
หลายแล้วเนาะอ้ายเนาะ
เออโดยโดย
โอ้ท่านนี่ป้าไว้เนาะ
เพราะฉะนั้นเรานี่ยังชนะเขายังเฮือนใหญ่อยู่นี่
อ่ายันเพิ่นอยากไปเฮ็ดเฮือนแถวนี้เนาะ
เออ
เออ
ยันก็ยันเขาให้ชนะ
อืมเผื่อไว้เนาะอ้ายเนาะ
เออ
อ่า
บุกเบิกอีกทางเฮามาญาติ
แม่นแล้ว
ให้น้องให้
แม่นแม่นแม่น
ใจ
โดยโดยโดยโอ้เจ้าของดินมันก็ใจดีได้พี่น้องเนาะให้อยู่ อ่าให้อยู่หลายหลังหลายหลังเฮือนแล้วเนาะ
ฮักก็อยู่สิบปีนี่แหละอยู่นี่
อ่า
ไอ้น้องว่าว่าหยัง
อืม ว่าเพิ่นก็ใจดีอยู่พี่น้องเนาะ ใจดีหลายเนาะ อ่า นี่แหละพี่น้องก็ประมาณบ่วุ่นคร่าวๆไปก่อนที่วุ่นโยบเบิ่ง โยบหนึ่งประมาณเมตรหนึ่งเนาะลงไปพุ่นน่ะประมาณสิบห้าเมตร ถ้าว่าเราเราเล่าคร่าวๆเบิ่งก่อนนะมันมีประมาณสามเมตร คิดว่า อืมแต่ว่าเมตรแท้เขายังบ่ฮู้ว่าตัวจริงสิส่ำใดเนาะอันนี้ประมาณเบิ่งก่อน เนาะ ให้ทางอ้ายไปถามทางครอบครัวเบิ่ง ถ้าว่าสิขายนี่สิขายเท่าใดเนาะ แต่ว่าทีมงานเฮาตอนนี้ก็ ยังงบยังบ่หลายดอกเนาะแต่ว่าเพื่อน้องเพิ่นครอบครัวเพิ่นอยากมีผู้ใหญ่เพิ่นช่วย
โดย
โดย
ก็สิขอ แบ่งซื้ออยู่นี้เนาะ
โดย
ถ้าสิไปซื้ออยู่ไกลก็มันก็จักสิอยู่ไสเนาะ
โดย
อืม
อ่าเคยอยู่นี่หลายปีแล้วเนาะ
โดย
ก็ยัง
โดย
นับแต่สิบปีนี่แหละ
อ่าเรื่องเคยอยู่นี่อะเด้พี่น้องเอ้ย
แต่ปีสองพันสิบห้าถึงสองพันยี่สิบห้า
อืม เอาเอาประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย
Cho cho ra là cho không nhẹ tật nhẹ con ta có của bãi.
อืม ทางประตูเที่ยวบางทีเราจะเอาท่อน้ำมานี้เนาะ
Rồi.
ต้องเอามาอยู่แล้วน้ำประปาเจ้าเนาะ อ่า
มีแต่ทางนี้แหละ ใช้ติดเฮือนมันเลยหนัง
โดยขุดท่อมาเลยซื้อท่อมาเนาะ ท่อต่อมาพี่
นั่นจงให้เพิ่นกันตอนที่ให้เพิ่นให้เฮือนเลยนี่
โดยไว้เพิ่นในเทือนในชานเนาะ อืม อืมอืมอืม แดดมาแล้วพี่น้องฮ้อนๆ ฮ้อนเนาะ คือดินตัวนี้นะเราลืมแล้วจะขายเท่าไหร่ก่อนตัวนี้
ทีนี้ก็ ทีนี้คือสิบห้าล้านเนี่ย
สิบห้าล้านเนาะ
สิบห้าล้าน
อืม
ขายให้มันประตูนี่
อ่า
ได้ได้คันหนึ่งรถจักรมาแล้ว
เออซื้อรถจักรบ่
โดยโดย
เออขายดินเลยซื้อรถจักรคันหนึง
ผมมีรถไปไง
อ่า
เป็น
โดยโดย
นี่เขาขายนี่ให้ให้เฮือนเฮือนเขายังมาแล้วนั่นเขา
อืมอ่าก็เลยจะได้เงินเนี่ยไปเฮ็ดเฮือน
เออโดย เฮือนก็ยังมาแล้วกัน
โดย
ประตูก็ยังว่าโอ้ยลายนะ
<laughs> เออ โอ้ยเนาะ
ว่าไงต้นประตูนี่ให้ประตูได้ก่อนเขาก็ได้ก็ยากได้เดียวก็ยาก
อื มขอบใจขอบใจ อ่า เออคือกันแล้วนี่เนาะต่างซอยน้องเพิ่นนี่ก็ได้ จักสิได้ซำใดแล้วนี่ก็ได้เนาะเฮาก็ยังบ่ฮู้คือกันว่าน้องเพิ่นสิได้ อ่าดินแท้หรือบ่เนาะอันนี้เฮาก็ยังบ่ให้คำตอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะเฮาก็อิงตามเงินงบประมาณ เนาะบ่แม่นว่าเอออ้ายไม้ให้แล้วเนี่ยพร้อมสิค้าได้พร้อมสิซื้อยังบ่ทันพร้อมซื้อเนาะ ก็คือว่ายังรวบรวมเนาะสมทบกัน อ่าถ้าว่าผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี เพิ่นอยากช่วยอยากช่วยก็ สิมาแจ้งเทื่อนึงเนาะ ว่าตอนนี้ทางหมอจันเพิ่นมีอยู่เท่าไหร่ ห้าพัน บาทบ่
โดย
โดย
อืมเปิดสมทบพี่น้องเนาะ ว่าท่านใดอยากจะช่วยทางน้อง ทายน้องไม้เนาะ เป็นเด็กขยันนะแต่ว่าทางทางด้านครอบครัวเพิ่นก็ยังบ่มีดินอยู่มีแต่อาศัยเพิ่นอยู่เนาะ
โดย
กับเพื่อนก็คือเห็นนั่นแหละพี่น้องเนาะ อ่า เป็นจังไดดีใจอยู่บ่
ดีใจ
ดีใจได้ดิน
อืมอืม
ได้เฮือนอยู่ก็ดีใจ
อืม
บ่มีเฮือนอยู่มันเปียกฝนยามฝนตกนั้น
อืมอืมอืม อืม นั่นแหละเนาะ ก็ฟังเบิ่งตัวจริงเนาะก็ยังทั้งน้าบ่าวหรืออ้ายๆทุกคนก็ยัง
โดย
อ่าให้ความมั่นใจน้องหลายบ่ได้เนาะ
โดย
อ่าก็มีแต่ว่าเรา ในนามสะพานบุญเนาะก็มาถ่ายคลิปแบบนี้ให้ พี่น้องผู้ใจบุญเพิ่นเห็นเนาะถ้าเพิ่น
โดย
อยากช่วยจากซอยครอบครัวเจ้าก็เป็นบุญของเจ้าเนาะ
โดย
โดย
ถ้าว่าเพิ่น อ่าบ่มีคนใดซอยก็อันนี้ก็บ่ว่ากันเนาะ
โดย
อ่าบ่แม่นว่าโอ้ยทิ่มปะกันแล้วอ้ายน้าบ่าวเนาะ อ่ามาถ่ายทำแล้วก็บ่เห็นได้เฮือนได้ซานบ่เห็นได้ดินน่ะบ่ให้ว่ากันเด้อ
โดย
โดย
เฮาก็ ในนามสะพานบุญของ ผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ
โดย
<laughs> อ่า เอาสาพี่น้องเอ้ยก็แจ้งพี่แจ้งน้องนำกันเนาะว่าทาง
โดย
ลุงจันทร์เนาะเปิดสมทบซื้อดินเนาะ อ่าก่อนสิสร้างเรือนก็ต้องมีดินก่อนแหล้วเนาะ
โดย
โดย
อ่า
ได้ดินแล้วก็ดีใจ
อืมได้ยินอยู่โอ้ยสาธุแล้วได้ดินกันเนาะ
โดย
อ่าก็พอได้ให้เพิ่นเป็นดินของตองเป็นของตัวเองเนาะ
โดย
อืม
ยามเดือนสิบเอ็ดยามฝนตกบ่มีเฮือนอยู่มีอยู่อยู่ไสมันเปียก
อืม
นอนแล้วบ่มี
อืม เฮ็ดจั่งใดบาดนี้เนาะ
โดยได้มันอยู่แล้วก็สบาย
โดย
อืม
ได้เฮือนก็ดีใจแล้ว
ยัง อืมบ่ได้ไปหาหน่อไม้บ่บัดนี้
ค่อยไปห้า
บ่ น้องเราไปหาเราไปสอน
น้องทายไปบ่
โดย
โดย
ค่อยได้
ได้
ค่อยได้สองทุ่งเบาจันซื้อซอย
อ๋อได้ขายเลยเนาะ
โดย
โดย
อาจารย์ซื้อซอยแล้วเนาะ
โดย
อืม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 เอาคอยหาแล้วแต่ละมื้อกันเนาะคอยหาไปพอได้อยู่น้ำหน่อไม้น้ำมันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
โดย
โดย
อืม
เราเอาน้องอย่าเอาปวดหัว
เจ้า จะปวดหัว
อายะเฮา
อายาปวดหัว
อยากเป็น
โดย
ก็เลย
ไข้
เอออายาเป็นไข้
แม่เมื่อเฮาไปสอนไปสอนหอย
โดย
อืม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 
บ่มีอาหารกิน
อืม
บ่ได้สอนนำหวย
โดยโดยไปสะพานาบาวไปเบิ่งขึ้นเบิ่งซ่านกันหน่อยไปพาบ่าวพาลุงไปเบิ่งหน่อยไปอ่าฝนตกอยู่บ่เมื่อคืนนี่
โดยเมื่อคืนนี้
มื้อใดฝนตกก็หัวใส่แล้วเนาะ
โดย
โดย
อืมฮ้อนๆพี่น้องเอ้ยอืมได้อายะบ่สบายบ่โอ้
ยินเอาแล้วต้องเยอะ
แข่งฝนหลายบ่จักอืม
ยังตั้งอย่าง <laughs> เอา
อืม
แล้วก็ไอ้
มันยาว
อืมเอาละเนาะนี่
ได้ก็
มึงนะคะ
แนว สอนอยู่สอนสอนปลาเนาะสอนปูสอนปลาเรา
เราจะลงนะ
อย่าง
ใช้ตัวนี้ยังบ่แล้วบ่ตัวนี้ดึกดังไฟอยู่ลุ่มบ่บัดนี้น่ะ
โดย
โอ้เออดังอยู่ลุ่มเลย
โดย
มางออกแล้วเฮ็ดสั้นเดียวเลยบัดนี้เนาะ
โดย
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 <laughs> มันจะบ่หักลงเนาะ
อืม
หม้อหยังซะน่ะ
หม้อน้ำพัก
หม้อน้ำผัก
โดย
เพราะเราจะหอมกลิ่นผักขึ้นมาเนาะ
โดย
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 หาผักจำแจ่วเก็บผักเก็บหญ้ามากินพี่น้องเอ้ยทั้งข้าวสารอาหารแห้งและข้าวสารยังหลายบ่
ยังมีแต่สอบที่สองแกะมากินแล้ว
อืม
ยังสองสอบ
ยังสองสอบ
โดย
โดย
โอ้ถือว่าบ่เปลืองปานใดเนาะ
โดย
โดย
อ่า
ก็เปลืองแหละบ่ฮอดสอบสอบที่ที่แรก
จักสอบก็เอามาให้ตอนน่ะสี่บ่
สี่ศพ
ที่
โดย
อืมสี่สอบ
อันนี้ก็บ่ฮอดสองอาทิตย์แล้ว
อืม
มันลาย
กินหลายเฮ็ดเวียกเมื่อยกินหลายเนาะ
เมื่อวานกิน
โดย
ข้าวโปตูเจ็ดปีมันเหลือแต่เขาละบ่หลายคนมันทาเขาหลาย
อืม น้อยๆ
เขามันมันให้
อืมๆ
กินข้าวมันแหละ
อืม
เป็นจังไดเขาเขาบอกราคาแล้วบอกอะไรบ่
ยัง
ยังเนาะ
เพิ่นก็สิไปถามราคาทางครอบครัวก่อน
โดย
ไปบอกลูกบอกเมียก่อนปรึกษาพ่อ
อันนั้นแหละเฮา โดยเฮาถามเมื่อวานมื้อซืนน่ะก็ว่าตกลงคันตกลงแล้วต้องโอเคในครอบครัวเฮาอยู่เป็นบ่บ่ได้สะดวกบ่ได้สบายก็มันยากไปไปไล่ไปไปมาเนาะ
อืม อืม
ก็เฮาบอกแล้วว่า
แม่นๆ
ตามมาคือมันเป็นทีมงาน ก็ไปถามแต่ว่าอายถามแล้วแต่ว่าเรื่องราคาละของ คือเนาะคืออ่านนี่ก็บ่ฮู้แต่ว่า
อืม
แจ้งความให้ ทีมงานว่า
โดย
บอกแล้ว ภาพแล้ว
อืม ก็เบิ่งนี่ก็สิกว้างกว่าของประตูหน่อยหนึ่งพี่น้องอะเนาะ กว้างกว่าของประตูหน่อยเดียว
ตะกี้ก็ก็ดินตัวนี้ เขาว่าพ่อเรื่องพ่อพ่อให้แล้วตัวนี้
อืม
มันก็มันยากหน่อยนึงดินบนนี้บนเฮาอยู่นี่แต่มันยาก
อืม โดย
หลายคน ดินดอนต้นหญ้าบนนี้
อืม
ไอ้น้องก็สี่ห้าคนนั่นแหละ
โดยโดย
มันก็ยาก ผู้ขายผู้บ่ขาย
อืม เอาฟังเบิ่งเนาะบุญก็
โดย
ลงคลิปนี้ไปเนาะถ้าว่าท่านใดเพิ่นอยากช่วยเข้ามาก็เดี๋ยวบุญสิมาแจ้งอีกเทื่อหนึ่งเด้อ
โดย
โดย
ตอนนี้ก็บุญก็เบิ่งซื่อๆดอกเนาะบ่มีเงินซื้อเพิ่น
โดย
อ่าถ้าว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นอยากช่วยก็สิมาหาอีกเทื่อหนึ่งเด้อ
โดย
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 อืม มื้อนี้ซุมอ้ายว่าสิกลับบ้านก่อน
โดย
โดย
เนาะ มีเวียกทางบ้านทาง ครอบทางครัวอยู่คือกันทางนั้นก็ได้
โดย
ฝนตกน้ำเต็มไหนาก็ยังมีไผไถนาอยู่
โดย
ซอยไทยไปแล้ว
ไถยังบ่แล้ว ยังบ่แล้วงานดอกเฮ็ดนาน่ะยังหลายอยู่หลายขั้นตอน คือนาชุมเจ้าเขาอยู่เนาะซักก็แล้วเนาะ
เออซัก
อืม
ซักแล้วก็ก็คือเก่านั่นแหละ จะน้อยก็เสียหญ้าอีก
อืม โดย
เอามีแต่เสียหญ้าแหละอืมส่วนมันส่วนหยังก็บ่มี
อืม อืม
ถ้าดินอยู่ก็ยังดิน
อืมอืมอืม
หมู่ครูให้คนอยู่
อืม
อยู่ในนี้แหละ
โดยโดย
ก็มาแบบเฮือนซานคือเฮือนซานคืออ้ายนี่
อ้าย อืม
สิบปียี่สิบปีก็เขาให้อยู่ดอกคันตั้งเฮือนใหญ่ก็จักสิได้เนาะเฮาก็บ่ฮู้หั้นแหละ
อืม แม่นเราสิสิไปเฮ็ดเรือนอยู่แบบถาวรบ่ได้
ถ้ามันบ่บ่ได้
เพราะว่ามันบ่แม่นดินเรา
โดย
เพราะว่าในอนาคตเราก็แนมบ่เห็น
โดย
อืม มีแต่อยู่ปัจจุบันนี้เนาะหาประคองมีข้าวสู่ครอบสู่ครัวกินก็พอแล้วเนาะ
พอแล้วดีใจว่า
โดย
อืม
ดีใจว่า
<chuckles>
น้องๆน้องๆนั่นแหละมัน
อืม
สิลำบาก
แม่น
คือแบบเฮาก็สร้างครอบสร้างครัวแล้วก็
อืม
อยู่ไปไปบ่มาแหละเนาะ
โดย
อ่า อยู่นอกมันยาก ที่ดินอยู่ดินเฮ็ดก็ยังบ่มีพุ่นน่ะ
โดยโดย
แบบมันสร้างพัฒนาสร้างครอบสร้างครัวคือลูกชาย
โดย อืม
ลูกหญิงก็คือกัน
อืมอืม
สมมุติว่าคนทุกข์คนยากอยากอยู่นำพ่อคือสิไปบ่ได้เนาะลูกเขยมันมาอยู่สู้ก็ต้องอยู่แหละแบบ
อืม แม่น
ดินดอนตอนหญ้าก็บ่มีว่ะ
อืมอืม
สมมุติถ้าว่าแบบแถวนี้บ่มีดอกผู้สิอยู่
โดย
ทุกข์ยากก็เขาจะเมื่อเฮือนนั่นแหละ
อืมอืม
สมมุติมันหลายคนอยู่แล้วอยู่นี่
อืมอืม
ก็ก็เขาสู้น่ะก็หลายอยู่ภาคนั้นก็มีสี่ห้าคนแล้วเขาสู้มีแต่ไอ้น้องบ่มีเงินบ่มีคำแล้วก็อยู่
โดย อืมอืมอืม
มีแต่คนใกล้แหละมามามาสู้
อ่ะ จั่งว่ากันเนาะตาม อ่าอนาคตตอนนั้นเนาะ
โด
โดย
โอ้โหก็สิเมื่อบ้านแหละเบิ่งขนมอยู่รถก่อนปะ
โดย
มีขนมอยู่บ่ปะไปเบิ่งปะ ไปเบิ่งขนมก่อนพี่น้องถ้ามีขนมก็ จักเจ้าหยังได้ตอนน้องเพิ่นบาดเลยพี่น้องเอ้ย อ่า ไป โอ้ทางแม่บ้านเนาะ แม่บ้านบ้านสกีพีนพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดี มีหลายผู้หลายคนอยู่เนาะ เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์บอกอ่านเบิ่งอยู่บ่ เพิ่นว่าอยากให้น้องลาน้อยเป็นนายบ้าน อ่า สิเป็นบ่
อยากเป็นเป็นในบ้านมีภาระหลาย
ฮะ บ่เป็นบ่เพราะว่าเจ้าเหมาะสิเป็นนายบ้านได้เนาะเจ้าดูแลลูกบ้านได้ดีนะคนข้างบ้านดูแลประตูเรีย
บ่เป็น
อ่าได้ดีขนาดเนาะ ก็เลยอยากแต่งเจ้าเป็น แต่งตั้งเจ้าเป็นนายบ้าน
ผู้หญิงเป็นในบ้านมันบ่คือ
คือ
คือแล้วอยู่ไปนี่ไปนั่น
อ่า คือได
ถ้าเป็นผู้ชายนี่เป็นได้เลย
คือเป็นได้คือกัน อ่า
เป็นในบ้าน
อืม
ประกาศเลย
อ่าในบ้านเนาะ
ในบ้านสกีพิน
ในบ้านสกีพีน อ่า <laughs> กินข้าวกินน้ำบ่มื้อนี้
กินแล้ว
น้องน้ำเด้
กินแล้ว
กินแล้วเนาะ
ต้มผักบ่าวบุญเมื่อวานนี่
อืม ข้อยยังบ่ได้ไปหาเจ้าของพักซำได้ฮะข้อยซื้อซอยลาวอยู่ บ้านดงนี่ อ่าว่าสิเมื่อสิแวะไปหาลาว อิหยังกันน่ะ
ยังนะ
อิหยังน่ะ
ไปเบิ่งแม่
ไปเบิ่งไปเบิ่งอิหยังกันน่ะ
มีมึงมี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เล่นเล่นเล่น
เกือบหลุดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอิหยังอิหยัง อิหยัง โอ้ยตกใจเบิดเนาะ
สบายด
ว่าเป็นหยังสบายดีสบายดี
ีเนาะ คิดว่าเป็นหยัง
โอ้ย
ห้องมันทางนึกว่าของแซ่บของนัว
เออ
เออ
แม่ใหญ่สีโอ้ย
มี โอ้ยไป
อ่า หน่วยเท่าไหร่น่ะเนาะ
สองห้าพัน
มากก็หาพัน
น้องเออน้องขายด้วยสามสิบนี่น้องสองห้าพันรุ่นให้ไอ้กินเออชุบเลย
ชุกจะบ่นี่
กินสุกกินดิบฮะ
โอ้ตัว
เออนี่ชุบนี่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 ชุบนี่ยังสองหน่วยนี่นี่
อ่า อ่า
กำลังเพิ่ม
ไหวอะไรเนาะพอคานี่
มันเหิมหรือบ่นี่
เออเพิ่มแล้วนะสอง
เว้าเนาะ
อ่า
มือชุบเลยนะ
ไหวอะไรเนาะ
อ่า
มีคนเลยมีโบใหญ่เลยมีเลย
ยังงงยัง
ทำไรเหรอ
ไม่ทันได้เลยไม่ควารู้ได้ปะสองหน่วยสองหน่วยสิบพันได้ปะ
ทิมก่อนได้บ่นี่ฮะ
ฮะ
ทิมก่อนได้บ่นี่ ทิมทิมก่อนนะมือนี่โดยโดยขอบใจลายหายใจบ่ออก
เออเอาเอามาสิซื้อ
เออ
ชุบ
บอกกัน
เออชุบเลย
โอ้ย
โอ้เนาะ
เนี่ยก็แท้นี่ฮะ
อันนี้อันนี้ก็ขายป่ะ
ฮะ เก็บเอาตามทางเลยซื้อยาสูบ
โอ้ ซื้อเอาซุปโอ้ไปขาย
ซื้อยาสูบ เออ
เอาเอาเลยเนาะมันเหิมเนาะ
อืม
เอออ่าเอาหน่อยเพิ่มเลยต้องสองมือสุกเลย
คานี่ต้องว่าไหวอะไร
มักสหพันเนาะ
อ่ะ
มัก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 สหพัน
เออสองห้าพันน้องขายมักสามสิบ
เออ
ของเจ้าเองป่ะ
ก็ซื้อต่อเขา
ซื้อต่ออีกป่ะโอ้ซื้อต่อน้อยเท่าไหร่
ซื้อหน่วย สิบพันมาโตดอก้
โอ ขายเช่าหาผู้
สองห้า
แพงแพงอยู่ไหนเนาะ
แพงอยู่
เอากำไรหลายได้เจ้าเนี่ย
บ่ได้มันได้ยังพอแห้งนะ
โอ้ย
เรานี่เอารอเป็นนั่นเป็นรถเดี๋ยวเราเราไปฮอด
เบิ่งเบิ่ง คอยอัน
เออ
สีลองอยู่ลองเบิ่ง
อ่า
เออบ่เคย
อืม
ไปบ่ได้นะหนักเลย
เอา
ซื้อบักมี
อืม
มาเลยเลยผมมี
ซอยแน่
อ่า
สายด่วนนะ
เอา
อ่า
พี่พี่มาให้น้อง
แน่นี่เพิ่นเว้า
น้องละน้อยพี่เนาะ น้อยพี่ขายจังคือ
เอาเบิ่งอยู่เอาเบิ่งอยู่
เออ
ตวงเด้อตวงเด้อตวงเด้อซื้อตวงซอยเด้อเด้อตวงเด้อตวงเด้อ
ฮะ เอียงตวงนี่
มีหยัง
ตวงตวง
มะพร้าว
ข้าวแล้วเว้าแล้วเว้าที่เช้าเนี่ยตวงเด้อตวงเด้อซื้อ
อ๋อ
อ๋อ
ตวงเด้อ
อันคนคนมาขายมะพร้าวในบ้านดงมันบ่นี่
ว่ามักมีบ่มักมีเด้อมักมีเด้อ
จับ
เราเว้าแต่เช้า
เออ
ตวงเด้อตวงเด้อ
ไปตอนดึกคุณนะไปเนี่ย
ไวเด้อเรา
ตวงเด้อนะมะพร้าวและตวงเด้อตวงเด้อ
เออ
ตวงเนี่ยคือมะพร้าว
แม่
มึงมีเนี่ยคือมึงยังมึงมี
มาไหน
มันให้
เขาคนมาไหน
เออมาไหนมาไหน
มาไหน
เออเขาค่อยมังมี
อืม
เขาค่อยมังข้าวเขาตวง
นี่ค่อยอีกสิไปขายนี่
ตวงก็แม่น
อืม
ค่อยอีกสิไปขาย
เอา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 มาจากสองหน่วยพวกกันน่าสันเบิ่งโยหันเอามางามๆสองหน่วยฮะ
อืม
เอาเอาเออเอาเลย
นี่เนาะ มันยังเฮิมอยู่เด้
เออ
อ่านี่ตึงให้คนหนึ่งนะ
อ่
อ่าพ่อ
โ
าตื้อไปอีก
ค้าใจดีโอ้ยใจดี
อ้โต
ตื้มบ่หั่นน่ะ
ใจดี
ใจดีใจดีแท้นี่
โอ้
เขาชื่อตัวเขาได้มันไม่ของเขาเองนะเขาชื่อตัวเขา
เออ เออ
หน่วยเนาะ
คนหนึ่งนึงอ่ะสุกแล้วนั่น
สองหน่วยนี่เติมหน่วยหนึ่งพอดีเป็นสี่สิบพันเนาะ
เจ้า
ห้าสิบพี่น้อยเนาะ
สองหน่วยแสนหนึ่งเอาบ่
โอ้ยเห็นคักแล้ว
เอ
ดีแล้ว
เอา
มาช่วยกันกันได้แล้ว
อ
เอาเอาพี่น้องไอ้ก่อนที่ล่ำลากันกลับบ้านกับเฮาก็
คักอะลี เนาะ อืม
มา ซื้ออันนี้เมื่อเมื่อก่อนเขาก่อน
อุดหนุน ตัวนั้นหมากดิบบ่ตัวนั้นน่ะ
เออหักน้ำเพิ่มนี่นะ
ตัวนั้น
อืม
สุกแล้วนี่กาสุกแล้วนี่
ตัวนั้นสุกแล้ว
เอาเอามาเบิดนั่น
อ่า
เราไปขาย
อืมอ่าดิ
ชิปชิปบ่ได้บ่
เต็มโลหมด
อ่ารู้สึกเป็นสะอาดเดี๋ยวไว้คนหนึ่งใจเด้อ้
โอ โดยโดยโดย
เนาะเราขยันได้มื้อน่ะก็เห็นเราขายมะพร้าวอยู่
อืม อ่า
ไปตลอดเลยครับดองนี่เขาดองนี่
อืม
ดองเลยเนี่ย
อืม
อะดอง
เออดองแหละขอบใจเด้อเด้อให้ร่ำรวยเด้อ
โดยโดยโดยเจ้า
โดยโดยโดยขอบใจขอบใจ
เฮ้ยจะได้ทำงาน
อ่า
เอาไอ้น้องบ่ได้ไว้กินน่ะต้ม
อืม
จ้าจ้า
เนาะ
มันโชะแล้ว
จ้าจ้าเออ
ใจเด้อขอบใจ
อ่าโธ่
เออจ้าขอบใจ
หลาย
อืมอืม
ขอบใจเอ้ย
ๆมี
เอาบาดนี้ตัดภาพมาวันนี้กำลังห่มยุบๆอยู่ป้าโธ่ ช้ำเอ่อคนบ่เคยกินบ่นี่เนาะ
แม่น หิวข้าว
<laughs> หิวข้าวบ่
ถ้าใครนึกว่านี่เนาะ
อืม หิวข้าวหิวน้ำบ่
หิวข้าวหิวน้ำได้กินสองสามมื้อแล้ว
อืม บ่
ยกยกยก
บ่กิน
ยกยกซื้อๆยากเลย
อืม มันแซ่บเนาะมีหนังเนาะ
เออมันบ้าน
ครั้งแรกที่กินทุเรียนนะ
อืม อืม
เรียนบ่เนาะ
ทุเรียน
อืม
ทุเรียนแล้วมันเรื่องคือทุเรียนเนาะ
อืม ทุเรียนนี่โอ้ มันแพงแพงกว่านี้อีก สองหน่วยประมาณ อ่า เกือบสองแสนพู้นสองสองในน่ะ
นี่แหละน้องบ่อยากน้องบ่เคยกิน
อืม
ก็เลยเคยกินแล้วอยากจังเลยว่ามีเงินซื้อ
ให้บัดนี้เนาะ
โอ้ปีนี้ ทางข่อยก็ยังบ่ได้กินเด้อหมากทุเรียนนี่
ยังบ่กินบ่
สองปีแล้วบ่นี่
เอากินอยู่นาเด้
มา
เออเจ้าบ่ได้ไปเนาะ เจ้าคาไถนาเนาะ
เจ้าบ่ได้เอิ้น
โอ้กระบาปเจ้าเด้เนาะ บ่แม่นของข่อยของลุงเนาะ
มื้อนี้เจ้าซื้อข่อยขี่รถเจ้า
อืมบ่มีเงินแล้ว
นี่ไปซื้อแล้ว
บ่มีแล้วบ่มีเงินจะให้ซื้อ
เจ้าว่ามาละ
บ่มีเงินซื้อแล้ว
แม่นแล้วว่าน้องน้ำก็ยังว่าแม่น
มีแต่เจ้าได้ซื้อให้ข่อยของมันเกิดข่อยเจ้าให้หยังให้ข่อยเอา
โอ้มันเกิดบ่ลูก
อ่า
อ๋อ
มีหยังให้ข่อย
ลูกดีใจนำตู้
บ่ มีหยังให้ข่อยมาโลด
ดีดอกเลยเนาะ
อ่า ของของขวัญอิหยังก็มีเท่าใดเอาให้เบิด
บ่มีดอกของขวัญมีแต่ให้กำลังใจ
โอ้ขอบใจขอบใจซะเนาะกดไลค์กดแชร์ก็พอเด้อ
ให้อยู่ดีมีแฮงแม่นขอให้บ่าวบุญได้รถใหญ่ขี่ไวๆ
โอ้ยสาธุ
สาธุขอให้ได้
อ่าพ่อได้บริ
วันที่ห้านี่บ่ตุ
พ่อได้บริอ่าแม่วันที่หาวันเกิด
อืม
อ่าครบรอบสามสิบสี่ปี
แต่ยังคือสาวปลายปีเนาะ
อ๋อ
โอ้ยอยากได้หยังเด้เนาะอ่าบ่มีบัตรสิกลับบ้านนี่สิให้เงินบ่มีเงินแล้วบาทนี่
นี่
เบิดเลยบ่
เออเบิดแล้วอืม
ต้องให้ค่ายองแล้วเดี๋ยวนี้
อืมโอ้ยเนาะ
บ่ได้ยองเลยความจริง
แล้วมีแต่ให้น้องเอานั่งนี่แล้วต้มสุกินมัน
อืมอืม เลย
กินสุอย่างให้ข่อยก็ได้
อ่าเนาะกินทุกอย่างเนาะบ่เลือกเลยบ่เคยลานี่โอ้ยไปยังเกาะ
เป็นน้องเพื่อนครัวนะ
เพิ่นครัวไผ
บ่ซอนคือเป็นน้องนี่น้องชีนอนอยู่ห้องครัวแล้วบ่อยากเฮ็ดกินแล้วนอนแม่นสิเฮ็ด
บ่ โอ้ย
ห้องนอนแล้ววันนั้นน่ะมันงามเด้สิได้อะพิมพ์อันนั้นเฮ็ดกิน
อืม บ่ แม่นแหล้ว น้องมันก็บอกอยู่น้องสอนโอ้ยงามแท้เฮือนครัวบ่อยาก
แม่น
เฮ็ดเป็นห้องหอเลยเหรอวะ
แม่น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 
เพิ่นว่า
อืม
ขาดคู่ได้เพิ่นว่า
อืมเป็นห้องหอกันเลย
อืม
อ่าไปเบิ่งขนมอยู่อันนั้นบ่มีซ้ำเมื่อกี้นี่เนาะโอ้ยเฮ็ดจังได๋สิบาทนี่เนาะสิเอาเงินไปให้น้องน้องทายน้องไม้ก่อนซะเนาะ
อืม
หาลูกล่ะมาเอาเงินนำบ่าวไป
บ่ซื้อขนม
พอได้ซื้อขนมเด้อซื้อข้าวซื้ออาหารนั่นแหละเนาะ
แล้วหากันมาแต่หา
โดย
อืม
หอยได้
ฮะ
หากันมาแต่สอนหอย
ได้บ่
โอ้ได้พอกินของเราอยู่ได้หรอกนะได้จุ
เราคอชอนหอยน้องน้องสะฉันน้องน้อง
อืม
อืม
อืมไปขอน้องห้องซ้ายเจ้า
เขาสอนนี่น้องชาติเจ้าบ่น้องอืม
แม่น
อืม
เราคอชอน
เอาสุกละอ่ะ
ใจเด้อ
เด้อบ่เป็นหยังเนาะสู้ๆเด้ออ่าส่วนเรื่องงบประมาณที่จะซื้อดินดอนตอนหญ้าเจ้าน่ะถ้าว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นอยากช่วยจากซอยเดี๋ยวทางอาวุธสิมาแจ้งอีกเทื่อหนึงเด้อ
โดย โดย
อ่าบุญกลับบ้านก่อนมื้อนี้เนาะ
โดย
โดยเอาสวัสดีป้าลุงแน่
สบายดีลุง ให้ลุงโชคดีมีแฮงให้ร่ำให้รวย
โดย
ให้สุขภาพแข็งแรงไปสิ่งใดมีแต่โชคดีเด้อ
โดย
ขอบใจเด้อลุง
โดยบ่แม่นลุงที่เอิ้นบ่าวก็พออยากให้เจ้าขอยอยากให้เจ้าขอบขอบบุญขอบขอบบุญขอบคุณทาง เอฟ ซี ป้าลุงเพิ่นคอยน่ะบ่าวบุญเอิ้นบ่าวบุญก็ได้
โดย
เอิ้นลุงเนาะบ่มาจักเทื่อได้บาดนี้
แล้วหาก็บอกว่านี่บ่อายุสามสิบบ่
ก็บ่หยอกได้เนาะเอิ้นลุงก็ได้บ่เป็นหยัง
โดย
โดยโอเคสบายดีสบายดีเนาะ
สบายด
สบายดีเด้อน้องหลาน้อยเด้อเมื่อป้าก่อนเด้ออยู่ดีมีแห้งเนาะ
ี
เดินทางปลอดภัยเด้
โด
อสามเคย
ย โอ้ขอบใจหลายเนาะอยู่ดีมีแห้งคือกันเนาะโชคมันร่ำรวยอ่าไปสบายดีอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ยขอบคุณขอบใจหลายจ้ะ
สบายด
สบายดีไปเบาเคยละอุ้ย
ี
สวัสดีจ้ะเอาใกล้ได้
เออไปบายพี่น้องอยู่ดีมีแห้งโชคมันร่ำรวยเด้อ
เอาทุก
อ้าว